การเป็นมนุษย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่มีขีดความสามารถต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมแบบหลากมิติ ที่หลักทั้งหลายในขณะนี้กำลังมีการดาวน์โหลดของพลังงาน และเกิดการปรับตั้งค่าขึ้นใหม่ภายในร่างกายของพวกคุณอยู่ ซึ่งทำให้กายเนื้อ กายแห่งจิตใจ และกายแห่งอารมณ์ของพวกคุณ มีการเปลี่ยนรูปแบบไปอย่างต่อเนื่องรวดเร็ว และจะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ นี่จึงเป็นเหตุให้บรรดาผู้ที่อยู่ในระดับแนวหน้าทั้งหลาย ได้รับผลกระทบในทางกายเนื้อมากกว่าคนอื่น ที่อาจทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายที่บริเวณจักระที่3 หรือบริเวณกึ่งกลางท้องของพวกเขา ซึ่งอาการเหล่านี้คืออาการของการเริ่มเปิดขึ้นมา หรือเป็นการเปิดขึ้นมากกว่าเดิมของสัมผัสทางจิต หรือญาณทิพย์ของพวกคุณนั่นเอง หรือบางช่วงก็รู้สึกคับแค้นใจ ที่ทำให้ความตึงเครียดถูกแสดงออกมา ในรูปแบบของคำผลุกสวาท ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่มีระดับความสั่นสะเทือนสูงสุดนั้น พวกคุณก็ต้องเข้าใจไว้ด้วยว่า มันเป็นผลกระทบขั้นรุนแรงของพลังงานต่างๆ ที่ร่างกายเนื้อของพวกคุณกำลังขับเคี่ยวอยู่ เพราะภายในร่างกายเนื้อของพวกคุณ ก็กำลังมีการพุ่งขึ้นมาของพลังกุณฑลินีอยู่ด้วย ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่พวกคุณควรใช้เวลาอย่างน้อย 20 นาทีในแต่ละวัน เพื่อฝึกจิตของตัวเองด้วยวิธีใดก็ได้ที่เหมาะสมกับพวกคุณเอง และชำระล้างสารพัดอารมณ์และความคิดของพวกคุณ ที่จำกัดจิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกคุณเอาไว้ ให้อยู่แต่ในระดับความสั่นสะเทือนที่ต่ำๆทั้งหลายให้สะอาด โดยการดูดซับเปลวเพลิงสีม่วงอันศักดิ์สิทธิ์แห่งการชำระล้างมาใช้งานในทุกๆวัน ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับพวกคุณ เพราะมันจะช่วยให้พวกคุณสามารถ ผสานและดูดซับเอาพลังงานเหล่านี้ได้ง่ายดายยิ่งขึ้น และเพื่อที่พวกคุณจะได้สามารถจัดวางตัวเอง ให้เข้ากับแก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองได้ เพื่อที่จะทำให้เกิดการเชื่อมต่อ ที่แข็งแกร่งขึ้น และเพื่อให้พวกคุณ สามารถเนรมิตตัวเอง ให้กลายไปเป็น เวอร์ชันที่พัฒนาแล้วของตัวเองได้ ในฐานะที่เป็นมนุษย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์คนหนึ่ง ที่มีขีดความสามารถต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมแบบหลากมิติ